สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเล่นเกม Grounded 2 นะครับก็ตอนนี้เราเจอตัวอะไรนะพี่แม็กซี่พี่โมเซ่
Cockroach Queen
ราชินีแมลงสาบ
แมลงสาบเป็นราชินีแมลงสาบเลยอ่ะ โอ้
อาย
ย ตัวใหญ่มากอ่ะ
Bandage bandage
Cockroach Queen นะครับ
Bandage ต้องมาแล้ว
โอ้
This wouldn't be too bad if I were to kill thing.
โหเดี๋ยวไปใช้ของหนักดีกว่า
ปีนขึ้น
ใช้ดาบ โอ้ย
หนูตกหนูตก
เออเอาสิเอาสิ
ตีหนึ่งนี่เลือดลดไปครึ่งหนึ่งอะ
ไปเรื่องเลยนะ
ตาย
นิดเดียวเออ
ยังไม่ตายมันยังมีร่างสอง
โอ้โห
มีร่าง
โอ้
ยอดเลย
สอง
มีร่างสอง
หัวขาด
เป็นร่างสองโอ้ย
ร่างสอง
ที่อ่อนแอ
หัวขาดแต่ยังสู้ได้อีก สุดยอดเลย เทียบซี่ได้อะไรบ้าง
ได้ปะเนี่ยนะ
เฟสที่แซนด์วิชบายบิ๊ก
เออ ใช่ มันดูไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะ
หรอไป
อ้าว
โอ้ย
มันแค่เก่งแล้วก็ได้ของเยอะดิ
ยอดเลยอะ โอเคนะครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
Cockroach Queen นะครับโหดมากมันมีสองร่างนะครับ
แมลงสาบราชินี
ต้องหัวขาดด้วยอะราชินีแมลงสาบเพื่อนพี่โมเซ่กระโดดเลยนั่นแหละ โอ้น่ากลัวมากเลย
เรา
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเจอสัตว์ประหลาดหรือว่าเจอสิ่งมีชีวิตยักษ์ตัวไหนอีกเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเพื่อน
ทรมาน อุ๊ย มิวโมล่า
ไหนอ๋อมิโมล่าโอเค กาวสองภาพสวยโอ้โหเมกะมิโมล่าหายากนะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยอ่ะมีผีเสื้อด้วยพี่แม็กซี่มาดูดิ
Just looking, I promise.
โอ้
สวยมาก โอเคนะครับโอ้โหนี่ช่วงฮาโลวีนพอดีนะเพื่อน
แถว มันน่าจะมีอยู่สักที่นี่แหละที่ Excel spawn แถวนี้
อันนี้มัน spoil ไหมพี่แม็กซี่เดี๋ยวกินได้อ๋อ rotten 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 food
มัน ยังเน่าอยู่
ก็คือเน่า
Rotten rotten rotten
ดูนี่เนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ย rotten ก็คือเนื้อเน่านะเพื่อนกินไม่แล้วท้องเสียนะครับโอเค
เนี่ย
เออ
ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
ก็เน่าหมด
subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับแม็ปซี่แล้วก็มาโม Channel ด้วยนะครับแม็ปซี่โมเซ่เนาะวันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกมกาวนะครับกาว2ยังไงฝากเพื่อนๆก็ดูในคลิปได้นะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ